โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดหกสิบสองบล็อกข้าวขาหมูเจ้านี้อร่อย แต่เขาไม่อยู่ <laughs> ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้าเราไม่คิดจะล้มเลิกถูกต้องค่ะพี่ แล้วพ่อค้าหล่อมากนะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวแซ่บแล้วพ่อค้าหล่อมากทุกคน อันนี้สิบห้าบาท คือกินประมาณประมาณสามคำก็น่าจะอิ่ม เห็นบ่ล่ะ ทุกคนในความร่วมมือน่ารัก <laughs> เฮ้ยทุกคนภารกิจเราเสร็จแล้วว่าวันนี้เราได้กินเร็วกว่าปกติ
วาสนาพาไป
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดหกสิบสองบล็อกอยากจะกินอะไร ถามหาอาหารเย็นนะ ต้องมาที่นี่เลยตลาดหกสิบสองบล็อกจังหวัดขอนแก่นนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่นะคะจะมีเป็นของทานเล่นทานมื้อเย็น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารตามสั่งของขึ้นชื่อ ขนมหวานก็จะมีคนพี่ๆทำงานนะคะ แล้วก็อยู่นักศึกษานะคะที่อยู่ในมหาลัยมขนะคะ จะมาใช้ที่นี่ในการทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นแบบมื้อเย็นอะสำหรับแบบนั่งกินนั่งเที่ยวนั่งซื้อนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นแหละส่วนใหญ่นะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกัน แต่ตอนนี้ location ตรงนี้นะ คือเริ่มต้นจากขนมหวานเลยพี่ๆดูดิเป็นเมนูพิเศษนะสำหรับขนมคุณแม่กล้วยบวชชีหากินยากใช่ไหมที่นี่มีกินนะ มีอะไรอีกอ่ามีแกงบวชมีฟักทองบวชนะคะ มี มะพร้าวอ่อนมีนี่ไปดูใกล้ๆนี่เลยมีไอศครีมไอศครีมโบราณอ่ะทุกคนแล้วก็จะมีพวกบัวลอยนะคะแล้วก็จะมีพวก ขนมข้าวเปียกต่างๆมีไอศครีมที่เป็นเครื่องเห็นไหมเริ่มต้นก็มีของหายากกินแล้วนะที่ตลาดหกสิบสองบล็อกข้างในจะมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไป ถึงแล้วค่ะทุกคนข้างในนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะเลาะไปก่อนจะดูว่ามีร้านอาหารอะไรบ้างที่น่ากินน่าหยิบนะคะแล้วก็จะพบกับช่วง วาสนานำโชคนะคะ ตลาดที่นี่เราจะให้ผู้โชคดีทั้งหมด สิบ รายชื่อนะคะ เหมือนกัน จะมีใครเดี๋ยวรอติดตามนะคะ ที่เพจ Nutty Shop นะ เพราะว่าโทรศัพท์ Realme ซี ห้าสาม ยังเหลืออีกประมาณ ห้าสิบ หมายเลขนะคะ ที่เราจะมอบให้กับผู้ที่โชคดี มูลค่าอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะทุกคน แต่วันนี้ตลาด หกสิบสอง บล็อกจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เลาะมาจากฝั่งซ้ายแล้วก็ไปฝั่งขวา แล้วก็ดูนะคะว่ามีร้านอะไรอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะเป็นลานเบียร์นั่งจิบเย็นๆ ใครไม่รู้จะไปไหนที่นี่นะคะทุกคน เปิดประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ จนถึงเที่ยงคืน สามารถที่จะมาหาของกินได้เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะทุกคน ไป ตามไปค่ะ เสียดาย ร้านเนี้ยก็อร่อยนะคะทุกคน แต่เสียดายที่หยุดนะ อ่า แล้วก็จะมีใครที่ชอบสปาเกตตี้ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ชอบสปาเกตตี้ที่นี่ก็มี ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ใครอยากกินซุกี้ ซุกี้ก็มีนะจ๊ะ นี่ไก่ทอดทุกคน ดูดิ สิบบาท ขออนุญาตถ่ายคลิปนะ นะคะ นี่ไก่ทอดเป็นไงคะ ไก่ทอดของ โอ้ ไก่ทอดอยุธยา อยากจะบอกว่าที่นี่มีทุกอย่าง ไก่ทอดอยุธยา เนื้อโคขุนของเมืองขอนนะคะ นี่ นี่ที่พูดถึงราชาผัดไทย ที่เนี่ยอร่อยมาก ผัดไทยอร่อยมาก คือเจ้านี้เลยที่บอกนะคะ อ่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามพี่ๆ โอ้โห ไม่อยากให้พลาด ปลาหมึกยกซดอยู่ตรงนู้นเห็นปะ โอ้โห ได้เยอะ ที่เนี่ยของกินเพียบบอกเลย อ่ะ ที่นี่มาต่อ คุมิสึ ตรงนี้ก็มีข้าวคุมิสึนะคะ ไม่ได้มีแค่แก๊ป อ่ะ ร้านนี้นะคะ ข้าวต้ม หกสิบสอง บล็อก ใครอยากจะกินข้าวต้มแบบว่าเป็นข้าวต้มกุ้ยก็มาได้เลย อันนี้อร่อยมากราดหน้านะคะ นี่เจ้าเดิมเจ้าเก่านะคะ จะอยู่ที่นี่ นี่ลูกค้าเยอะมาก ช่วงจังหวะนี้นะคะ เยอะมากเลย นี่ไก่ทอดนะคะ ชีสบาร์บีคิว ไก่แซ่บข้าวยำ ที่นี่ก็มีนะคะ ไม่ต้องไปขึ้นห้างให้เสียเวลามาที่นี่แหละ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ แล้วไม่แพงนะพี่ ชิ้นหนึ่งสิบสองบาท ชิ้นหนึ่งยี่สิบบาท อ่ะ อันนี้เป็นอาหารตามสั่ง นี่ อันนี้เป็นหมูนะคะ เป็น เป็นเชฟด้วยนะ ฝีมือเชฟดูดิ น่ากินมาก เห็นแบบนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีลูกค้ามาลุม เพราะที่เนี้ยปิดเที่ยงคืน ไม่ถึงสี่ทุ่มก็หมดแล้ว เจ้านี้ขายดีมาก สายสุขภาพ วิ่งเสร็จต้องมากินแตงโมปั่นนี่เลยนะคะ ร้านนี้ เจ๊พาน้ำผลไม้ปั่นต้องมานะคะ ดูเนาะ ทำน่ากินมากเลย อ่ะ ข้าวเหนียวหมู ร้านนี้อยากจะบอกว่าปิดดึก เพราะมาทีไรได้หยิบทุกทีนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะ เดี๋ยวพี่เขาจะออกมาดู อร่อยมาก แล้วไม่แพง ขีดละ สี่สิบบาท คือได้เยอะมากทุกคน นี่เห็นไหม ใครอยากจะกินก๋วยจั๊บนะคะ อุบลไม่ต้องเดินทางไปอุบล มาที่นี่นะคะ ตลาด หกสิบสอง บล็อก ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ เป็นข้าวก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็มีทั้งจั๊บแบบน้ำข้น น้ำใสแบบสาหร่ายนะคะ ที่นี่มีนะคะ ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อย สุกี้อร่อยนะคะ นี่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 อันนี้คือสเต็กไงที่เราเคยพูดก่อนหน้ารายการ ถ้าใครอยากจะกินสเต็ก อยากจะกินข้าวอาหารอีสาน นี่สเต็กร้านนี้เลย สเต็กเด็กแนว นี่มีโปรโมชั่นนะคะ นี่รับหน้าร้านรับทันที สิบ บาท ลดทันที สิบ บาท อือหือ อีกเจ้าหนึ่งที่พลาดไม่ได้ เป็นผัดไทยที่อยู่ใกล้บ้านเลยอ่ะ ผัดไทยนครสวรรค์ ผัดไทยห่อไข่ที่นี่อร่อยมากนะ ซื้อประจำ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ อ่า นี่นะคะ แล้วผัดไทยที่อยากจะแนะนำนะ คือผัดไทยห่อไข่ พี่เขาพิถีพิถันในการห่อ แล้วก็จัดจานมาก อืม ไป เป็นปลาดุกฟูนะคะ ปลาดุกฟูเจ้านี้จะสดใหม่ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ สดใหม่มากค่ะ เพราะว่าอันนี้นะคะก็จะทำน้ำยำไว้ จะมีทั้ง Grab ใช่ไหมคะ แล้วก็มีทั้ง ไลน์แมน ถ้าหากินยากๆนะ ปลาดุกฟูนะ ต้องตลาด หกสิบสองบล็อก เห็นแบบนี้นะ คนละกล่องสองกล่องหมดแล้ว ไม่ถึงสี่ทุ่ม เกลี้ยง มาค่ะ ทางฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารตามสั่งข้าวขาหมู ข้าวขาหมูเจ้านี้อร่อย แต่เขาไม่อยู่ <laughs> นี่นี่ข้าวขาหมู โอ๊ยเสียดายจังเลย อุตส่าห์โฆษณาแต่ปิดนะคะ ที่เนี้ยจะผัดไทยเยอะมากนะทุกคน แต่เราจะชอบ แต่ผัดไทยทุกเจ้าอร่อยหมด แล้วก็จะพิถีพิถันในการให้ของหมด ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ นี่เราเคยมากิน คือดูนะ นี่เห็นไหม คือจะมีความสด ผัดไทยมันต้องคู่กับกล้วยปีไง เออ โอเคค่ะ อันนี้น้ำปั่น อันนี้จะเป็นน้ำปั่นชาไทย จะเข้มข้นมาก อืม ยังวนไม่หมดนะ ทางตลาด หกสิบสอง บล็อกจะมีสอง สองฝั่งนะคะ ส่วนใหญ่จะสังเกตว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น หรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่เป็นกลุ่ม กลุ่มแบบว่าวัยรุ่นอยู่เลย ตรงเนี้ยจะเป็นเขาจะขายข้าวหมูกรอบอย่างเดียวเลยนะ และอร่อยมาก เจ้าเนี้ยหมูกรอบเขาจะอร่อย เช่น คะน้าหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบ ผัดเผ็ดหมูกรอบ คือทุกเมนูจะเป็นหมูกรอบ เขาเรียกว่าครัวหัวร้อน <laughs> นี่พ่อค้าเป็นคนผัดผู้ชาย อืม นี่ส้มตำเห็นปะ คืออยากจะบอกว่าที่นี่นะ ที่นี่นะ ส้มตำเยอะ ผัดไทยเยอะ ไม่ต้องกลัวรอนาน แล้วเขามีแบบลานนั่ง นั่งให้ทาน แล้วก็จะมีแบบใครอยากจะดูฟุตบอลก็มาดูได้เลย แล้วเนี้ยสามารถนั่งได้ทุกที่ แล้วจะมีคนมานั่งเก็บ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นเต้าหู้ทอด ใครที่อยากจะกินไม่ใช่แบบเต้าหู้ทอดแค่ช่วงเช้าที่นี่เลยนะคะ เจ ช่วงนี้จะเป็นเทศกาลกินเจ คลิปนี้ก็ยังอาจจะมีอยู่มั้งนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบกล้วยทอด เอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีค่ะ เป็นเต้าหู้ทอด ข้าวโพดทอด เห็ดทอด นี่มาซูมใกล้ๆ โอ้โห น่ากินเนาะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ <laughs> นี่ นี่เลย นี่ไง อาหารอีสานที่เราพูดถึง มีทุกอย่าง อีสานโคตรแซ่บ อ๋อ อันนี้ต้มเล้ง ต้มเล้ง ข้าวผัดกะเพรา นี่ อันนี้จะเป็นหม่าล่า โอ้โห เจ้านี้ก็ขายดีนะ ไทยจ๋าขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ เห็นไหม จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นทั้งนั้นเลยอะที่แบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ทำ นี่อันนี้จะมีขนมไทยนะคะ อันนี้จะข้าวข้าวมันไก่ได้โคตรเยอะ นี่ อันนี้จะเป็นขนมนะคะ น้ำเต้าหู้ แล้วก็น้ำส้ม <laughs> ให้ ที่สำคัญกิจกรรมดีๆ อันนี้เพิ่งมี เอ้ย มีได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ นี่เลย นอกจากจะมีอะไรให้กินแล้วยังมีตู้คีบตุ๊กตา ก็จะมาเล่นกันแบบนี้ อุ้ยชอบร้านนี้จังเลยอ่ะ สโลแกนก๋วยเตี๋ยว หากินยากมาก ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถ้าเราไม่คิดจะล้มเลิก ถูกต้องค่ะพี่ แล้วพ่อค้าหล่อมากนะ นอกจากก๋วยก๋วยเตี๋ยวแซ่บแล้วพ่อค้าหล่อมากทุกคน ถ้ามาที่นี่นัมเบอร์อ่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็คงจะเป็นแบบว่า feel ติดลูกค้าหมดเลย เดี๋ยวกิจกรรมของเราอ่ะ ช่วงวาสนานำโชคอ่ะ เราก็คงจะไปเล่นกับกลุ่มลูกค้าดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะมีแบบว่านั่งรอกันอ่ะ เออ ไป อยากจะแนะนำอีกร้านหนึ่ง ถ้ามาที่นี่ต้องกิน แต่ไม่รู้ว่าปิดหรือเปล่า ดูผู้คนเยอะไหม คือนั่งกินกันนะน่ะ นั่งกินกัน มีทั้งร้านลูกชิ้น มีหอยนางรม คือสามารถนั่งกินแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ food food truck ใช่ไหม ที่แบบมีมาตั้งตั้ง ส้มตำร้านนี้ก็แซ่บมากนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม เป็นเหมือนตำเมืองเลย ไม่เหมือนละ คือตำเมืองเลยเลยอ่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ <laughs> เนี่ยตำเมืองเลย น่ากินมาก ขนมเส้นขนมนี้ค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะคุณแม่ มา หกสิบสองบล็อกเราจะไม่พลาดคือร้านนี้ เพราะคือข้าวขยำน้ำพริก ซึ่งมีน้ำพริกเมนูเยอะมาก แล้วก็จะมีการเลือกเมนู เดี๋ยวเราก็จะเลือกเมนูเหมือนกันนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นใส่กล่อง อ่ะ เดี๋ยวเราจะเรียกเลือกนะคะ เรามาทุกครั้งเราก็จะสั่งไว้อย่างนี้ แล้วเราก็จะกลับไปต่อค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็น โห อันนี้ก๋วยจั๊บอร่อย น้ำข้น วันนั้นเรามาเราไม่ได้กิน เดี๋ยวเราก็เราเราเลาะเลาะไปเรื่อยๆ เป็นครัวไข่นะคะ ก็คือจะเป็นข้าวไข่เจียว อืม อันนี้ก็จะเป็นแนวน้ำส้มเพื่อสุขภาพ อันนี้ก็จะเป็นส้มตำขายดีมากเจ้านี้ อีกอันนึงที่ขายดีสุดๆ ก็คือเป็นเย็นตาโฟโลมา คือชามใหญ่มากทุกคน เห็นไหม ชามใหญ่ขายดี อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่นี่จะโล่งโปร่งมาก แล้วก็จะมีที่นั่ง มีฟุตบอล มีดนตรี อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่าฟู้ดทรัคนะคะ ก็จะมี พอเราซื้อเสร็จเราก็มาทานที่นี่ได้เลย ซูชิหน้าล้น ล้นยังไง เนี่ยสิบบาท สิบห้าบาท สิบห้าบาท ยี่สิบบาท ดูดิ โคตรล้น ดู น่ากินมากอ่ะ อันนี้ชิ้นละสิบบาทนะ เนี่ย ชิ้นละสิบบาท ดูดิ ล้นๆเลย แล้วมีหลายหน้าด้วยนะ อันนี้สิบห้าบาท คือกินประมาณ ประมาณสามคำก็น่าจะอิ่ม นี่ มีอีก ล้น อันนี้ยี่สิบบาท ขยับเข้ามา คือก็จะได้แบบเป็นเนื้อกุ้งนะคะ เป็นปลาหมึก อันนี้ ยี่สิบสอง ชอบมากเลยนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ ปลาแซลมอน คือชอบมาก อยากกิน อ่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราจะมาชวนน้องๆ นะ เล่นกิจกรรมกับเรา หยิบโทรศัพท์ น้องมีโทรศัพท์ไหมคะ
มีค่ะ
อ่า มีใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวคิดตังค์ก่อนก็ได้ค่ะ อ่า ถ้ามีโทรศัพท์นะคะ น้องเข้ามาที่นี้เลยค่ะ พี่มาจากรายการวาสนาพาไปนะคะ ขออนุญาตถ่ายรีวิวด้วย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องๆอะค่ะ ลองไปเข้าไปที่เพจนี้เลยค่ะ Nutty Phone ค่ะ ใช่ค่ะ กดถูกใจเลยค่ะ กดถูกใจค่ะ ไปที่โพสต์แรกค่ะ โอเค โอเค มา จับเลย ไหนดูซิ เดี๋ยวดูนะคะว่าได้หมายเลขอะไร เดี๋ยวขอดูหน่อย เดี๋ยวขอดูหน่อย เรามาลุ้นกันนะคะว่าได้หมายเลขอะไร ดูใกล้ๆ ฟ้าบหนึ่งเจ็ดค่ะทุกคน หนึ่งเจ็ดนะคะ เดี๋ยวขอชื่อนะคะ เบอร์โทรนะคะ เราจะพอไหมเนี่ย แต่เราจะให้แค่สิบหมายเลขนะคะทุกคน เพราะว่าตามสัญญานะ อ่ะ ดูเมนูก่อนนะคะ ของร้านซูชิ เดี๋ยวช่วยน้องขายของนิดนึงนะคะ ซูชิหน้าล้น พี่ขา มีตั้งแต่ สิบบาท สิบห้าบาท ยี่สิบบาท ใครที่หิวหิวนะ สามารถไปที่ Grab มี Grab มี ไลน์ แมน ถูกไหมคะ มีหมดเลยนะคะ ชื่อร้านนี้นะคะ ซูชิหน้าล้นนะคะ เข้าไปเลย แล้วก็กดจิ้มได้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนน้องแชร์แล้ว รอลุ้นกันนะคะ แล้วก็จะเห็นตัวเองในคลิปนี้ไม่ว่ากันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ลูกค้าก็เยอะนะคะเนี่ยสำหรับหน้าแรก ไม่รู้ว่าจะ โอ้โห ของกิน ว้าว หมายเลขหนึ่งศูนย์ค่ะทุกคน อ่ะ เลขสวยมาก อ่ะ มาไหนคะ อ่ะ ไหนเรามาดูกัน หมายเลข ว้าว หมายเลขสามสิบสามนะคะ ไม่มีใครซ้ำแน่นอนค่ะ เราผ่านไปแล้วสามหมายเลขนะคะทุกคน เราว่าแก๊งนี้เขาจะช่วยเราเล่น ไป เค พี ยู เค พี ยู สวัสดีค่ะ น่าจะครบพอดี <laughs> เจ็ด <laughs> ดูน้อง น้องแบบช็อตฟิลเลยอ่ะทุกคน ที่มาจากรายการวาสนาพาไปค่ะ พี่มีกิจกรรมในการจับหมายเลข มันเหลือแค่เจ็ดหมายเลขพอดี พี่ก็เลยนับดูแล้ว <laughs> ไม่ ไม่มีอะไร เจ็ดไหม สอง สี่ เจ็ด
อ๋อไม่ได้นับตัวเองเหรอไม่ใช่คน
เจ็ด เจ็ด แค่จับแล้วก็เขียนชื่อ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับเท่านั้นเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร เหมือนแบบว่าลู่ร้านมือถือร้านซ่อมมือถือร้านผ่อนออมมือถืออีกมืออีกร้านนึงแค่นั้นเองค่ะ <laughs> โอเคบ่ค่ะ เจ็ดคนพอดีทุกคน เราจะครบแล้ว ตอนแรกมีสามเบอร์ แต่ที่นี่เจ็ดเบอร์ หลังจากนั้นเราก็จะไป กินข้าว เห็นบ่ล่ะ ทุกคนให้ความร่วมมือน่ารัก <laughs> หนูกดถูกใจยังคะ อ่ากดไลค์เสร็จแล้วก็คือแค่กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็แชร์เฉยๆ ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้อะแชร์แค่นี้อ่ะจับเลย จับ อ่ะได้ลุ้นดูนะคะ น้องหมายเลขหนึ่งได้อะไร หมายเลข สี่สิบเก้าเฮ้ย ทุกคนภารกิจเราเสร็จแล้วอะวันนี้เราได้กินเร็วกว่าปกติ วันที่ สิบหกทำไมต้องแชร์รู้ไหมเผื่อตัวเองได้รับรางวัล ตัวเองก็จะได้รู้เพราะเดี๋ยวพี่ก็จะไปอัปเดตรายชื่ออะค่ะอยู่ในนั้นแหละ จับอะจับหมายเลขคนละเบอร์เลยคันมีรายชื่อแล้วเอาขึ้นมาเด้อค่ะ ได้หมายเลขอะไรลูก สามศูนย์ อันนี้อะไรอ่ะ หนึ่งแปดเออเลขสวย กิจกรรมรอบหน้า หนึ่งหมื่น บาทจะอยู่ในมือใครเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ายังไม่มีเขียนชื่อเลยค่ะ ใส่เลย หมายเลข หนึ่งหนึ่งโอ้ไม่มีใครซ้ำแน่นอน ก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆ ใครที่มาที่เที่ยวที่ขอนแก่นนะคะ อยากจะหาของกินของทานเล่นแล้วก็อยู่ในบรรยากาศ อุ๊ย ขอขอปิดมุมนี้ได้ไหม สวยมาก นี่ใครที่มาเที่ยวนะคะ จังหวัดขอนแก่น อยากจะหาของกิน รวมศูนย์รวมของกินของดีของอร่อยแล้วของได้เยอะนะคะ ต้องตลาด หกสิบสอง บล็อก ยังไงก็อย่าลืมเดินทางมาเที่ยวนะคะสำหรับวันนี้รายการวาสนาพาไป ต้องขอปิดรายการกับน้องๆก่อนทั้งหมด เจ็ด คนได้ เจ็ด หมายเลขแล้วเราเสร็จภารกิจของเราแล้วสำหรับตลาด หกสิบสอง บล็อก พาพี่ๆมาดูด้วยแล้วก็มามอบโชคให้ด้วยนะคะ อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนดี เดี๋ยวเราติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปหาของกินก่อน
March winds and April showers make way for fairy tale flowers. And then comes June, the moon and you. March winds and April showers make way for happy hours and May time, June time, love time and you.